การเกิดมาเป็นคนจน เกิดมาเป็นชาวไร่ชาวนา สิ่งหนึ่งที่เราชอบทำมากที่สุดนั่นก็คือการรอ รอให้คนมาช่วย รอการช่วยเหลือจากคนอื่นๆ และหลายๆครั้ง เราก็จะเห็นว่าไม่มีใครช่วยเราจริงๆ และสิ่งที่เราคาดหวังมากที่สุดว่าเขาจะมาช่วยก็คือนักการเมืองกับข้าราชการ คนจนจำนวนมากเชื่อว่าคนกลุ่มนี้จะมาช่วยทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่เกิดขึ้นเลย มันเป็นบทเรียนที่คนจนไม่เคยเรียน ว่าไม่มีใครมาช่วยเหลือเราจริงๆเลย เรามีนักการเมืองมาไม่รู้กี่ร้อยกี่ชาติ ทุกนักการเมืองจะพูดเหมือนกันหมดเลยว่าเราทำเพื่อคนจน เราทำเพื่อชาวบ้าน เราคือคนของประชาชน เราจะแก้ไขปัญหาความยากจน เราจะแก้ไขปัญหาผลผลิตราคาตกต่ำ เราจะทำให้ทุกคนรวย นี่คือคำพูดที่นักการเมืองทุกคนต้องพูด แต่คนก็เชื่อทั้งๆที่เขาไม่เคยทำตามนั้นเลย นี่คือสิ่งที่น่าคิดมากว่าทำไมเราจึงไม่เคยเรียนรู้จากอดีตที่ผ่านมาว่าคนเหล่านี้ไม่เคยทำอะไรเพื่อคนจน การแก้ไขปัญหาเกษตรกรเนี่ยมันมีการพูดถึงมาตั้งแต่ก่อนมีการเลือกตั้งครั้งแรกในประเทศไทย แต่จนถึงวันนี้ยังไม่มีใครแก้ปัญหาเลย รัฐบาลสิ่งที่ทำได้ในการแก้ไขปัญหาเรื่องราคาผลผลิตตกต่ำ รัฐบาลทำได้สองอย่างคือประกันราคากับจำนำ ประกันราคาข้าว หรือไม่ก็จำนำข้าว จำนำนั่น จำนำนี่ เขาทำได้แค่สองอย่าง แต่คนก็เชื่อ เชื่อว่ามันจะช่วยเรา และก็จริงๆแล้วเขาไม่ได้ช่วยเรา เขาช่วยภาคธุรกิจ ช่วยนักธุรกิจที่ให้เงินเข้ามาซื้อเสียงต่างหาก ฉะนั้นหลายๆนโยบายเนี่ยเราจึงเห็นชัดเจนมากว่ารัฐบาลพูดอย่างหนึ่งจะทำอย่างหนึ่งเสมอ เพราะว่าคนที่ให้เงินเข้ามาซื้อเสียงเนี่ยบอกให้เขาทำ เขาเป็นแค่ลูกจ้างของคนที่เป็นภาคธุรกิจเท่านั้นเอง ไม่ว่าจะข้าราชการระดับสูงหรือนักการเมืองไม่ได้ต่างกัน พวกนี้คือคนงานของภาคธุรกิจ ที่มาใช้คำว่า นักการเมือง แล้วก็มาใช้คำอ้างว่าทำเพื่อประชาชน และก็ พอเข้ามาอยู่ในตำแหน่งแล้วเขาก็ทำเพื่อเจ้านายของเขาเป็นหลัก ดังนั้น การเกษตร คนไทยทำเกษตรมา ไม่รู้กี่ชั่วโคตร วันนี้คนส่วนมากก็อยู่ไม่รอด เกษตรกรก็จะมีหนี้สินมากขึ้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 น ไม่มีการช่วยเหลือจริงๆหลายๆครั้งที่เราเห็นว่า มันเป็นการช่วยเหลือ อย่างกรณี ที่รัฐบาลให้เงินชาวบ้านยืมได้ง่ายๆครั้งแรกก็คือ หมู่บ้านละล้าน ตำบลละล้าน ซึ่งแต่ก่อนคนไม่เคยกู้ยืมเงินง่ายๆเลยมันยากมาก พอรัฐบาลมีนโยบายให้กู้เงินหมู่บ้านละล้านได้ทุกคนตื่นเต้นดีใจ ว่าเราจะกู้ยืมเงินได้ ง่ายขึ้น แต่ว่า โปรเจกต์นี้ไม่ได้ใช่โปรเจกต์ช่วยชาวบ้าน แต่เป็นโปรเจกต์ที่ช่วยนักธุรกิจ เพราะว่าเศรษฐกิจมันตกต่ำในช่วงนั้น โทรศัพท์ขายไม่ได้รถมอเตอร์ไซค์รถปิกอัพขายไม่ได้ หินอิฐหินปูนขายไม่ได้ ทำยังไงอ่ะ ภาคธุรกิจดอกเบี้ย เขาสูงมากวันหนึ่งจ่ายไม่รู้กี่หมื่นบาท ถ้าเขาขายไม่ได้เขาตาย ฉะนั้นเขาจึงฉลาดมากก็เอาเงินภาษีของเราเนี่ยมาให้เรายืม พอเรายืมปุ๊บเรา ไม่เคยบริหารจัดการเงินเลยเราใช้เงินไม่เป็นเรามีแต่ใช้เงินเพื่อซื้อของ แต่เราไม่สามารถที่จะบริหารจัดการเงินเพื่อให้เกิดดอกเกิดผลได้ พอได้เงินมาง่ายๆปุ๊บเราก็ไปซื้อโทรศัพท์มือถือซื้อมอเตอร์ไซค์ซื้อปิกอัพซื้ออิฐหินปูนทรายมาสร้างบ้าน แล้วสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้ทำให้เกิดดอกผล ทีเนี้ยเราก็กลายเป็นหนี้ เป็นหนี้ที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะใช้ได้ ในขณะที่ ภาคธุรกิจกลับได้เงินไปจ่ายดอกไปจ่ายหนี้และก็ได้กำไร นี่คือเทคนิคในการโอนหนี้ของภาคธุรกิจมาอยู่บนบ่าของเกษตรกรหรือคนยากคนจน แต่มันมาในนามของ ความฉลาด ของนักการเมืองมาในนามของการช่วยเหลือจากนักการเมืองจากภาครัฐ เราก็ชื่นชมยินดีเขา เรามีความรู้สึกว่าเขามาช่วยเราแต่จริงๆแล้ว เขามาขอให้เราแบกหนี้แทนเขา เรานี่ก็เหมือนกับคนโยนฟุตบอลมาให้เรา ฟุตบอลมาฟาดหัวเราปึ้งแล้วก็กระเด็นกลับไปหาเขา เราไม่ได้จับฟุตบอลเลย แต่เรากลับได้อาการเวียนหัวปวดหัวเลย นั่นคือสิ่งที่นักการเมืองและข้าราชการทำมาตลอด กับเกษตรกร โดยใช้คำหวานคำพูดที่โกหกซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เราไม่เคยเรียนไม่เคยเรียนจากประวัติศาสตร์ และที่น่าตลกที่สุดก็คือเขาบอกว่านักการเมืองบางคนว่า จะทำให้คนรวยทุกคนรวย พรรคการเมืองบางพรรคเคยหาเสียง ว่าเราจะทำให้คนมีอยู่มีกินจะทำให้คนร่ำรวยขึ้นมาทุกคน ซึ่งมันเป็นจริงได้ไหม มันเป็นจริงไม่ได้จะทำให้ทุกคนรวยไม่ได้ คนจะรวยได้มันต้องมีคนจนจำนวนหนึ่งทำงานให้ เขาจึงจะรวยได้ ถ้าไม่มีคนจนทำงานให้มันรวยไม่ได้ คนคนเดียวจะสร้างความร่ำรวยขึ้นมาได้ยังไงถ้าไม่มีแรงงานราคาถูกมา ให้เขาเอาเปรียบถ้าไม่มีการแย่งชิงเอาทรัพยากรของคนอื่นมาให้กองบนตักของตัวเองคนเดียว ฉะนั้นความรวยของคนคนหนึ่งเนี่ยจึงสร้างความยากจนให้คนจำนวนมหาศาลมาก ฉะนั้นการบอกว่าจะทำให้ทุกคนรวยเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่เป็นจริงไม่ได้แต่มันน่าตลกตรงที่ทุกคนกลับเชื่อ เชื่อว่ารัฐบาลคนนี้มาเป็นรัฐบาลพรรคนี้เป็นรัฐบาลจะทำให้เรารวย มันตลกมาก เพราะมันเป็นไปไม่ได้ทั้งทั้งที่ เราก็รู้สึกว่าเราก็ฉลาดอยู่นะแต่ทำไมเราเชื่อสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ว่า เราไม่ได้เรียนรู้จากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา เราเชื่อฟัง อย่างง่ายดายแล้วก็ทำตามด้วย โดยไม่คิด แล้วก็คาดหวังว่าเขาจะมาช่วยเรา ซึ่งในความเป็นจริงแล้วยังไม่มีรัฐบาลหน้าไหนที่ช่วยชาวบ้านจริงๆทุกโปรเจกต์จะต้องมีผลประโยชน์อยู่เบื้องหลังเสมอ ผลประโยชน์นั้นอาจจะเป็นแค่คอมมิชชั่นเป็นแค่เปอร์เซ็นต์ที่เขาจะได้หรือเป็นแค่เอื้อธุรกิจของเขาหรือเอื้อธุรกิจ ของคนที่ให้เงินเข้ามาซื้อเสียง มันไม่มีโครงการไหนๆจากภาครัฐที่มาช่วยชาวบ้านจริงๆเลยเท่าที่ผ่านมา ฉะนั้น ใน สภาวะปัจจุบันเนี่ย การมาหลอกลวงให้คนจนดีใจ หลอกลวงและก็ ฝึกอบรมให้ชาวบ้านเป็น คนที่เชื่อฟัง แล้วก็หลงไหลในระบบอุปถัมภ์รอให้คนมาอุปถัมภ์อยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันน่าจะหมดยุค ไม่งั้นเราสูญพันธุ์ เราจะอยู่ไม่ได้ ฉะนั้นในยุคปัจจุบันนี้เป็นยุคที่เราจะต้องกลับมาคิดเอง สร้างมันขึ้นมาเอง ทำเอง หาทางออกเอง มากขึ้น การเรียนรู้การฝึกทดลองการทำเพื่อหาทางออกจึงเป็นสิ่งที่ จำเป็นอย่างยิ่ง การรอให้คนมาช่วย เป็นความผิดพลาดอย่างมหันต์ เพราะอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันชี้ชัดเลยว่าการรอให้คนมาช่วยมันไม่เคยเกิดขึ้น อย่างมากที่สุดก็คือเขาแค่ฝึกให้เราเป็นขอทานที่ดี ฝึกให้เรารอ ฝึกให้เราขอ นั่นคือสิ่งที่ พรรคการเมืองจำนวนมากกำลังทำในวันนี้ รัฐบาลเจ้าหน้าที่ระดับสูงก็กำลังทำในแบบเดียวกัน ก็คือ ฝึกให้เราเป็นขอทาน ฝึกให้เรารอ ฝึกให้เราพึ่งเขา และเขาก็จะเอาเปรียบเราตลอดไป เหมือนที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ โกหกแล้วโกหกอีก เราก็ยังเชื่อทุกครั้งที่เขาพูด นี่คือความเชื่อง ความเชื่องที่ ผมคิดว่ามันถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยน ฉะนั้นการกลับมา คิดถึงการพึ่งตนเอง คิดถึงการเชื่อมั่นในตัวเอง คิดถึงการหาทางออกด้วยตัวเอง มันคือสิ่งสำคัญสูงสุด ในยุคปัจจุบัน ยุคปัจจุบัน เป็นยุคที่นักการเมืองเริ่มหน้าด้านมากขึ้นมากขึ้น ข้าราชการระดับสูงก็เริ่มด้านมากขึ้นมากขึ้น เขาจะเอาทุกอย่างทุจริตทุกอย่างคดโกงทุกอย่าง และก็หลอกลวงทุกอย่าง จนการพฤติกรรมที่เลวทรามแบบนี้เป็นเรื่องปกติในชีวิตเรา เราก็เลยคิดว่าเราต้องอยู่แบบนี้แหละ แต่จริงๆแล้วการที่เรา ไม่เชื่อฟังไม่ทำตาม เราต้องเชื่อตัวเองมากขึ้น เราจะเจอทางออก เราจะเจออะไรที่ทำให้เรา มีอิสรภาพได้มากขึ้น เป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้น และวันนั้นเขาจะฟังเรา เขาจะทำตามที่เราต้องการ วันนั้นมันจะเป็นคำว่าประชาธิปไตย แต่วันนี้มันเป็น อุปถัมภ์อุปถัมมาธิปไตย ทุกวันนี้ เป็นระบบอุปถัมภ์ ใครอุปถัมภ์ใหญ่ มีเงินเยอะก็ซื้อได้เยอะ ซื้อคนได้เยอะ ซื้อซื้อเสียงได้เยอะ อันนี้คือ ทาง ที่มันแคบลงแคบลงแคบลง การทุจริตคอร์รัปชันการเอารัดเอาเปรียบมันจะเข้มข้นขึ้นเข้มข้นขึ้นเข้มข้นขึ้น คนยากคนจนเกษตรกรเนี่ยก็จะถูกบีบคั้นมากขึ้นมากขึ้นจนลืมตาอ้าปากไม่ได้ แต่ก่อนนี้เราจนคือจนธรรมดา แต่มันก็ยังอยู่ได้แต่วันนี้เราไม่ใช่จนธรรมดาเราเป็นซุปเปอร์จนซุปเปอร์จนก็คือเราไม่ได้แค่จนนะเรามีหนี้ แต่ก่อนจนไม่มีหนี้แต่วันนี้จนแล้วมีหนี้มีหนี้ที่เรามองไม่ออกเลยว่าเมื่อไหร่เราจะจ่ายได้ นี่คือการทำให้เรา จนลงอย่างถึงที่สุดแต่เรากลับไม่รู้สึกว่าเราจน นี่คือความซับซ้อนของระบบทาสยุคใหม่ ที่ เรามักจะมองข้าม การกลับมาคิดถึง ทางออกด้วยตัวเองกลับมาคิดถึงการพึ่งตนเองมันคือ จุดเริ่มต้นของ แสงสว่างที่จะนำเราไปสู่อิสรภาพ